นิทานเรื่องพ่อค้ากับบ่อน้ำ ขณะที่พ่อค้าคนหนึ่งเดินทางมาไกลมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นอกหมู่บ้านนั้นยังมีบ่อน้ำแห่งหนึ่ง รอบๆหมู่บ้านมีชาวบ้านหลายคนยืนอยู่ พวกเขาถือคราดไม้กวาด ไม้ต่างๆกำลังจะปีนลงไปในบ่อน้ำ พ่อค้าจึงถามว่าหมู่บ้านว่า พวกท่านกำลังทำอะไรกันเหรอ พวกชาวบ้านตอบกลับว่า เจ้าไม่เห็นหรอกหรือว่า พระจันทร์ตกลงไปในบ่อน้ำ พวกเรากำลังจะช่วยเอาขึ้นมา ยังขึ้นมาไม่ได้เลย พ่อค้าหัวเราะดังลั่น และบอกให้พวกเขามองดูพระจันทร์บนท้องฟ้า แล้วก็อธิบายว่าพระจันทร์ที่พวกเขาเห็นนั้น เป็นเงาของพระจันทร์ พระจันทร์จริงๆอยู่บนท้องฟ้า แต่พวกชาวบ้านต่างคิดว่าพ่อค้าโกหก และไม่เชื่อในคำพูดของเขา ทำให้พวกชาวบ้านใช้อาวุธที่ถืออยู่ไล่ตีพ่อค้า จนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนความเชื่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งที่ยาก